โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคนที่มีความรุนแรง ผู้ติดเชื้อหากแสดงอาการแล้วต้องเสียชีวิตทุกราย และยังจัดเป็นโรคระบาดตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พุทธศักราช 2558 ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยพบการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในหลายพื้นที่ จึงได้มีการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อเป็นนกลไกในการกำกับดูแลควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยมีพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้า พุทธศักราช 2535 เป็นกฎหมายหลักที่สำคัญในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ค่ะ ด้วยน้ำพระทัยของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงห่วงใยในสุขภาพ และชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาโรคพิษสุนัขบ้า จึงทรงได้ตั้งพระปณิธาน ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย ด้วยโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า เมื่อปีพุทธศักราช 2560 โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ ไม่มีคนและสัตว์เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน สำหรับโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า เริ่มดำเนินงานในระยะที่ 1 ตั้งแต่พุทธศักราช 2560 ถึงพุทธศักราช 2563 โดยใช้หลักการทำงานเชิงบูรณาการ ร่วมกันของหลายหน่วยงาน ภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว One Health ประกอบด้วย 8 ยุทธศาสตร์ได้แก่ 1. การเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ 2. การจัดการระบบศูนย์พักพิงสัตว์ 3. การเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในคน 4. การขับเคลื่อนการดำเนินงานโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่น 5. การประชาสัมพันธ์ 6. การบูรณาการและการบริหารจัดการข้อมูลโรคพิษสุนัขบ้า 7. การติดตามและประเมินผล 8. การพัฒนานวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยี
โดยโครงการดังกล่าวนะครับ พระองค์ท่านทรงเป็น องค์พระประธานนะครับในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวมใจที่สำคัญในการที่จะทำให้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนต่างๆเนี่ยในการร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดเจนอย่างเห็นได้จากว่าปี 62 อัตราที่พบสัตว์ป่วยอยู่ที่ 5.15% นะครับส่วนพบผู้เสียชีวิตจำนวน 3 ราย ในปี 2563 อัตราที่พบสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าอยู่ที่ 3.36% มีผู้เสียชีวิต 3 ราย ส่วนปี 2564 นี้เนี่ยอัตราที่พบสัตว์ป่วยอยู่ที่ 3.14% แล้วก็พบผู้เสียชีวิตณปัจจุบันนี้อยู่ที่2รายนะครับซึ่งนับว่าสิ่งที่พระองค์ท่าน ได้ดำเนินการนะครับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ของพี่น้องประชาชนชาวไทย
เพื่อสนองพระปณิธานและพระวิสัยทัศน์ของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้คณะอนุกรรมการด้านการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ จึงได้ดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานในระยะที่ 2ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 ถึงพุทธศักราช 2568 ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 1 การเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ เพื่อเร่งกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย
ครับในส่วนของ การดำเนินการนะครับในเรื่องของโครงการ สัตว์โลกคนปลอดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเรามุ่งเน้นในการที่จะดำเนินการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ การได้มาซึ่งข้อมูลเพื่อนำไปวางแผนบริหารจัดการได้อย่าง ชัดเจนนะครับก็คือเรา ได้พยายามผลักดันให้มีการสำรวจขึ้นทะเบียนสุนัขแมวนะครับ ให้เข้าสู่ระบบให้มากที่สุดนะครับต่อมาก็ในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับเราได้ดำเนินการไปแล้ว 7,856,000 กว่าตัวนะครับนอกจากนั้นก็คือในเรื่องของการที่ผ่าตัดทำหมันเราทำไปได้ทั้งหมดปีนี้ก็ 115,000 กว่าตัวนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องการอบรมอาสาอันนี้ก็สำคัญโดยมีเป้าหมายปีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 13,000 รายแต่เราได้ดำเนินการไปแล้ว 16,489 รายนะครับ สำหรับระยะที่2เนี่ย จุดหลักเลยคือ มุ่งเน้นที่จะทำยังไงที่จะ ให้ประเทศของเรานะครับเป็นประเทศที่ปลอดจาก โรคพิษสุนัขบ้าตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีได้ร่วมกันกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ร่วมกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะร่วมกันออกแบบประเมินแล้วก็วางหลักเกณฑ์ว่าพื้นที่ที่มีความปลอดภัยพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมีหลักเกณฑ์อย่างไรต้องทำอะไรบ้างต้องได้คะแนนเท่าไหร่นะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมีแบบฟอร์มในการที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถไปประเมินตัวเองเป็นเบื้องต้นนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการเฝ้าระวังเชิงรุกเพื่อรองรับ ท้องถิ่นเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้านะครับอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่มีโครงการประชารัฐร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าโครงการปศุสัตว์ร่วมใจปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติเรามีการอบรมอาสาปศุสัตว์ก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้การบริหารจัดการหรือการกระจายตัวของวัคซีนแล้วการนำวัคซีนเข้าสู่ตัวสัตว์ให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการอบรมเนี่ยก็ต้องมีการให้ความรู้ตั้งแต่ในเรื่องของการป้องกันโรคให้แก่อาสาวิธีการฉีดวัคซีนที่ถูกต้องนอกจากนั้นเองก็ในเรื่องของให้ความรู้ในเรื่องข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโรคพิษสุนัขบ้าอีกด้วยอีกทั้งอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของการที่ สร้างจิตสำนึกของพี่น้องประชาชนในเรื่องของเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้อง เลี้ยงด้วยความรักด้วยความห่วงใยแล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับ วันที่ 4 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้าย วันประสูติ ของพระองค์ท่านนะครับกรมปศุสัตว์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ จึงได้จัดทำโครงการ ปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าจะมีการจัดระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคมนะครับโครงการดังกล่าวเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญก็คือในเรื่องของการรณรงค์ผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขแมวนะครับในพื้นที่แล้วก็ในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคฟรีนะครับให้กับพี่น้องประชาชนและอีกอันหนึ่งก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจกับ พี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวมถึงต้องมีการพาสุนัขแมวไปรับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยปีละ1 ครั้งนะครับเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าถ้าทุกฝ่ายนะครับ มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีความสำนึกรับผิดชอบเนี่ยก็ จะเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดที่สำคัญที่จะสร้างพื้นที่ปลอดโรค ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้สำเร็จอย่างแน่นอนครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์